นี่แล้วก็มานึกอีกทีว่า โลกนี้ที่เต็มไปด้วยความทุกข์มานึกถึงพระเจ้าเป็นแบบนั้น แล้วก็ต้องมาเข้ามาตัดสินใจหาตัวเราเอง ว่าการนิพพานนี่ก็ไปกันได้ที่ไหนดูพระพุทธเจ้าท่านสอน ที่สอนคนปณิพพานสอนแบบไหนกัน จับเอาจุดสั้นๆอย่าใช้ยาว อย่างเราจะใช้อาทิตย์ ปริยายสูตรก็ดีอนัตก็ดีอันนี้ไม่สมควร หรือธรรมจักรก็ดีไม่สมควรเพราะอะไรเพราะว่านั่นพระพุทธเจ้าสอนคณาจารย์ การสอนพราหมณ์คณาจารย์ทั้งหลายถ้าสอนสั้นนี่เขาถือว่าพระองค์ไม่มีความรู้ จำเป็นต้องสอนยาวต้องสอนละเอียด นี่ถ้าสอนชาวบ้านธรรมดาที่ไม่เคยฝึกฝนมาก่อนคงสอนสั้นๆแล้วไปนิพพานได้ อย่างที่ท่านสอนพระวักกลิ ว่าวักกลิบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อเห็นตถาคต แค่นี้ ท่านก็เป็นพระอรหันต์ แล้วก็ต่อมาท่านก็สอนหลายๆท่าน ให้เห็นให้ทุกคนวางรูป อย่างสอนท่านพายะว่าพายะเธอจงอย่าสนใจในรูป แค่นี้ท่านพายะเป็นพระอรหันต์ ใช่ไหม อย่างสอนท่านติสสะว่าจิรังปัตยังกายโยเป็นต้น ว่าติสสะ ร่างกายนี้ไม่ช้าก็มีวิญญาณไปปราดแล้วคือวิญญาณจะถอยไปแล้ว ร่างกายก็เป็นสภาพเหมือนของที่เขาทอดทิ้งเขาไม่มีใครต้องการ มันจะเลวกว่าท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ ก็รวมความพระเจ้าสอนคนในปณิพานแค่ไม่ติดในรูป เท่านี้เอง อาจารย์ทำได้ไหม ได้นะ เดี๋ยวเมื่อเขียนตัว แต่ว่าคำว่าไม่ติดในรูปนี่มันหมายความว่าฆ่าตัวตายนี่ไม่ถูกนะ แค่เพียงว่าไม่ติดในรูปของเราไม่ติดรูปคนอื่น